ไปแล้วคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปสรุปในส่วนของ อี พีที่สิบเอ็ด
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราไปพูดถึงในส่วนของ อี พี ที่สิบ ก่อนเนาะก็เหมือนที่เราคาดเดากันไปเลยว่ามันเป็น
ค่ะ
อี พี ของกวินคณิงเนาะเป็นของคู่รองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช่
ถือว่าจบดีและจบสวยจบเร็วแล้วมีกิมมิคเนาะอีตรง
มีกิมมิก
อีตรงป้ายแล้วมันสะท้อนกลับมาเป็นคำว่ารักกวินอ่ะโอ้โหอันนั้นคือ
ก็วินอะ
อี พี นั้นคือทัดใจมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราได้เห็นแบบว่าหลายๆคนน่ะ
จริง
ทั้งแบบ เอฟ โฟร์ เองทั้งตัวแบบกอย่าเองก็แบบต่างคนต่าง
อืม
support เพื่อนในแบบในยามที่เพื่อนแบบ
ใช
ต้องการอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันมันดีมากในส่วนของในส่วนของ
่
อี พี นั้นเนาะ
อืม
แล้วก็พอมาในส่วนของ อี พี เนี้ย พอเรารู้อยู่แล้วว่าแม่มาโอเคมันเครียดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะคือ mood ของ อี พี นี้แทบจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ธุรกิจไปทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยมูด
ใช่เกี่ยวกับธุรกิจ
มูดมันก็เลยดูตึง
ปวดหัวเลยนะ
ตึงแบบเออตึงแบบ ตึงแบบตึงอ่ะคุณผู้ชมอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เข้าใจในสิ่งที่กอย่ากำลังทำในสิ่งที่ทำกำลังทำ
อืม
ในสิ่งที่แม่กำลังทำทุกตัวละครก็มีเป้าหมายของตัวเองทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
แม่ก็ทำทุกอย่างทำทุกวิธีเพื่อที่
ใช่
ฉันจะไปถึงจุดหมายของฉัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่สนว่าเออใครจะเจ็บใครจะอะไรใครจะตายอะไรยังไง เป็นการบีบก็คืออย่างที่เราพูดไปทุกครั้งว่าแม่คือคนที่เก่งที่สุดในเกมนี้
ใช่
เป็นคนที่เดินเกมได้เก่งที่สุด
แม่คือ แม่คือเก่งเก่งทุกอย่าง
รู้ว่าจุดแข็งของของแต่ละคนคืออะไรจุดอ่อนของแต่ละคนคืออะไรรู้ว่ากอย่าเป็นคนขี้สงสารรู้ว่ากอย่าเป็นคนที่แบบ
อืม อืม
take action กับเรื่องแบบนี้ไม่ได้
ใช่
ก็เลยจี้เรื่องนี้เข้าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนแรกเรายัง ใจเราคิดเลยว่า
แล้วก็แอบเชื่ออยู่เลย
แม่เป็นมะเร็งเหรออีดอเอาสรุป
อืม การแสดงค่ะ วงการบันเทิงอะเนาะ
แล้วก็ย่าคือแบบไปแล้วไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนาะแล้วก็ในส่วนของไทม์ ก็ อย่างที่เราคาดคิดนั่นแหละว่าสุดท้ายแล้วก็จะกลับมาเป็นในในมูดเดิมแต่
อืมมันลูปเดิม็
ก ไม่ถึงกับ ขั้นคนเดิมอ่ะเข้าใจไหมมันก็ยังมีห้าสิบห้าสิบอ่ะหกสิบสี่สิบอ่ะที่แบบว่าอาจจะเป็นไทม์คนเดิมหกสิบแล้วก็เป็นไทม์คนใหม่สักสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
เป๊ะ อืม แต่เราเชื่อ ว่ายังไงไทม์ก็ต้องแบบไม่ได้เปลี่ยนไปมากขนาดนั้นอะ อาจจะเปลี่ยนไปแบบพอ feel โกรธพอ feel ที่แบบ
อือฮึ เข้าใจอ่ะ
อืม
แต่ก็ต้องรออ่ะก็ต้องรอดูใน อี พี ต่อไปว่าสุดท้ายแล้วอะไรจะเป็นจุดที่ทำให้เขา
ใช่
กลับมากลับมาได้ทั้งกอย่าทั้งไทม์เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็เอ็นดูพี่เลนเนาะจะต้องเป็นพี่เลน
พี่เลน
ซีนแบบเนี้ย
พี่เลนตลอดเลยอะ
จะต้องเป็นพี่เลนตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกเสียดายว่าเออ
แล้ว แล้วพี่เลนของฉันจะต้องไปคู่กับใครอะตอนเนี้ย
ก็ฉันไง
หรอเลยหรอ
<laughs> ไม่ก็คือแบบ ซีนที่ทำให้เรารู้สึกเสียดายตลอดเลยเวลาซีนที่มันเป็นซีนที่นางเอกต้องการใครสักคนหรือพระเอกต้องการใครสักคนอ่ะ
อืม
ก็จะมีพี่เลนอยู่ตรงนั้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โห
ใช่
ไอคนนี้มันมันดีเกินไปแล้วว่า
เดี๋ยวให้มีมันหนึ่งพันคนบนโลกแล้วก็หักไปเลยสองคนอยู่ที่เราสองคน
เรา <laughs> มันดีจนแบบดีจนใจเจ็บดีจนแบบโอ้โห
ใช่หักเลย ดีจนแบบว่า
ดีจนเสียดายอ่ะ
อืมเสียดายไปเลยผู้ชายคนเนี้ย
เสียดายคนแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะพูดกับใครอ่ะพูดกับพี่เอ็มเจก็เชียร์อยู่นะ
น่าจะไม่มีในส่วนของเรนอ่ะพี่เรนน่าจะไม่มีคู่เนาะ
พูดกับเอ็มเจไง
ไม่นะเอ็มเจเขาก็มีของเขาไง
เลิกกันแล้ว
ก็เดี๋ยวเขามาคบกับฉันต่อ
เลยเหรอ
เอาอีกแล้ว
ไม่หยุด
ไม่ ก็คือมัน
นะ
อี พี นี้คือไม่ต้องอธิบายเลยคาดว่าทุกคนน่าก็แบบ มูดเดียวกับเราแหละเข้าใจ
ใช่กระอักกระอ่วน
เก็ตเข้าใจทุกตัวละครแต่ก็พูดยาก
อืม
เนาะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยนะคะ
แต่ทำอะไรไม่ได้ แต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากดู
เนาะ
อืม
คงจะไปเอาใจช่วยใน อี พี หน้าอ่ะก่อนไปเดี๋ยวเราไปเลือก favorite scene กันก่อนใครมีซีนไหนประทับใจ
ซีนที่ นากาให้ ให้ห้องห้องที่ไม่ได้ใช้ให้กับกอย่า
อ่าฮะ อืม
เป็นแบบมันเป็นมูดที่ดีสำหรับกอย่าว่าแบบ เราจะเจอเรื่องร้ายมาหรือว่าเราจะเจออะไรที่มันแบบถาโถมมาอย่างน้อยช่วงเวลาหนึ่ง ก็มีคนที่แบบหวังดีคิดดีและทำดีกับเราอย่างเงี้ย
อืม ในเรื่อง
คอยแบบ
ในเรื่องร้ายๆในเรื่องแย่ๆก็จะมีเรื่องดีๆแอบซ่อนอ่ยู่
อืม ใช คอยมีคนที่แบบคอย support เราอยู่เสมออย่างอย่างนากาเนี่ย บอกว่าอะไรนะแกเห็นฉันเป็นแค่แบบเจ้านายแกเหรอนี่ฉันก็เห็นว่าแกเป็นลูกเป็นหลานคนนึงนะอย่างเงี้ย
อืม
เออมันมันผูกพันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
นี
อืม่
ส่วนนี้นี่ชอบซีนที่กอย่าไปหาแม่ได้รู้สึกว่า กอย่าจะเป็น character ที่แบบว่าพูดเปลี่ยนใจคนน่ะ
อืม
คือคำพูดของกอย่ามัน empowering ทุกคนได้จริงๆ
ใช่
ซึ่งในส่วนของแม่เราก็ไม่รู้นะณณ moment นั้นน่ะมันเป็นการ
ใช่
acting หรือว่ามัน มันเป็นยังไงแต่เราเชื่อว่าลึกๆใน
อืม
character ของแม่ ก็รู้สึกกับสิ่งที่กอย่าพูดเหมือนกันก็มีก็มีจึกในใจอยู่เหมือนกันแหละ
มีเราแบบสัมผัสได้เลยอะ
แต่แค่ว่า
ว่าแบบ
มันมันมีเปลือกที่จะต้องครอบตัวไว้อยู่อ่ะ
ที่ต้องค่อยๆกระเทาะออกทีละชั้นน่ะ
เข้าใจไหมแต่เขาก็เป็นคนคนหนึ่งอ่ะ
อืม
แต่แค่ความเป็นคนมันอยู่แค่ลึกข้างในสุดอ่ะ
อืม
แล้วมันก็หุ้มหุ้มหุ้มด้วยอะไรอีกหลายหลายๆฉันไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเชื่อว่าแม่รู้สึกกับกับซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เนาะซึ่ง เราดูมาหลาย อี พี ก็น่าจะเป็นแบบนี้จริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวของพี่ทะเลเอยไทม์เอยใน
ใช่
อี พี แรกๆ
อืมเลนอีก
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาจากคำพูดของกอย่าทั้งนั้นเปลี่ยนตัวเองมาจากคำพูดทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งมันดีมากเนาะแล้วก็ขอเพิ่มอีกซีนนึงก็เป็นซีนใหญ่ซีนที่กอย่าโกหกไทม์นั่นแหละซีนฝนตก
อืม โอ้ย
นี่คือแบบว่า เข้าใจ แต่พูดไม่ได้
พูดไม่ได้อ่ะพูดไปกอย่าก็ไม่ได้ยินอ่ะ
เออ พูดไปทำก็ไม่รู้
โทรไปจะรับหรือเปล่าไม่รู้ว่าฝนมันตก
คือแบบว่ามันกระอักกระอ่วนมันอึดอัด อีกคนนึงก็ต้องพูดเพื่อให้อีกคนไปทำในส่วนของตัวเอง อีกคนนึงก็อยากจะรู้ความจริงให้ได้
อืม
มันแบบ
อืม
โอ้โห มันสุดอะ จริงๆ
แต่ถ้าเราเราคิดไม่ออกกันนะว่าตอนนั้นถ้ากอย่าพูดพูดความจริงว่าเออแม่เธอเป็นเป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเธอต้องกลับไปช่วยที่บ้านธุรกิจที่บ้านนะเรื่องมันอาจจะแบบไม่หนักหน่วงขนาดนี้
อืม ก็ได้ คือเรื่องมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็เนาะ คุณผู้ชม รอติดตามอย่างเดียวแล้วกันตอนนี้
ใช่
คุณผู้ชมก่อนไปนะคะ คุณผู้ชมชอบซีนไหน คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย
คอมเมนต์เลยคนละยี่สิบซีน
หรือว่า แบบว่า มีตรงไหนที่พวกเราตกหล่นไปอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราได้นะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชม แล้วก็ยังไงขอฝากซีรีส์ เอ โฟร์ ด้วยนะคะ คุณผู้ชม ตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบสี่แล้วนะคุณผู้ชม
สิบสี่แล้ว
อีกสอง อี พี ก็จะจบแล้วนะคะคุณผู้ชม เรียกว่ามาโค้งสุดท้ายแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย สามารถไปรับชมย้อนหลังนะคะ ได้บนแอปพลิเคชัน VIU นะคะคุณผู้ชม หรือว่าใครไปสายสดนะคะ ก็เฝ้าหน้าจอรอทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เลยเนาะ แล้วก็ยังไงขอฝาก reaction ของพวกเราด้วยนะคะ ถ้าแบบว่าไม่ติดปัญหาใดๆ
อ่าฮะ
ไม่ติดปัญหาสุขภาพ ไม่ติดแบบธุระส่วนตัวใดๆนะคะคุณผู้ชม
อ่าฮะ
ก็ปกติ React จะลงทุกวันอาทิตย์เนาะ เวลา สามทุ่มสิบห้า นะคะ หรือว่าวันจันทร์เวลา สามทุ่มสิบห้า ประมาณนี้เนาะ แต่ถ้ามีปัญหานะคะ พวกเราก็จะแจ้งใน community หรือว่าใน
ค่ะ
อ่า Story ไอ จี หรือว่าในโพสต์ของ
ค่ะ
ไอ จี เนาะ คุณผู้ชมก็เข้าไปติดตามใน ไอ จี ของพวกเราได้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเนาะ แล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวพวกเราจะแจ้งก่อนในนั้นเนาะ คุณผู้ชม แล้วก็ยังไงวันนี้นะคะ ถ้ามีคำพูดไหนการกระทำใดดูไม่เหมาะสม ดูไม่สุภาพ ดูรุนแรงเนี่ย พวกเราทั้งสองคนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเรากลับมาพบกันอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ